กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุดเกมมันก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะได้ทดสอบ CBT นะต้องใช้ BView ในการเข้านะก็วิธีสมัคร BView ก็ไปดูใน YouTube ได้มีหลายช่องทำไว้นะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะมีเกมทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะ วันที่ 30 พฤศจิกายนเนี่ยร้านเราจะรับเติมของ Black Clover ด้วยนะฮะ Line แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยครับ ไปดูได้ว่ามีเกมอะไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นกงชัย Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาล Ragnarok FPS Valorant นะ Call of Duty นะ Free Fire ROV มีหมดนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup นะฮะ มา เกมภาพโคตรสวยงานโคตรดีนะฮะ <laughs> โอ้อยากให้เปิดจริงเร็วๆมากเลยครับ เนี่ย แล้วก็ใช้บิวแบบนี้นะ ถ้าใช้บิวแบบนี้แล้วผมเล่นได้นะครับผมมันโคตรดีเลยภาพ โคตรสวยนะฮะ บอกเลยแบบ ไม่อยากกับเกม PC นะผม เนี่ยหลบนะหลบหลบ นี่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 ฮะ แล้วก็ยิงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนเนี่ยเดี๋ยวสู้ไม่ไหว มันไม่ตั้งปุ่มให้เกมนี้ นี่เราต้องตั้งเองนะผม อ่ะเอาแค่นี้ก่อน งานโคตรดีนะผมบอก <laughs> เฮ้ยเอา มีบาเรียครับมันก็จะสอนนะเจาะก่อบาเรียยังไงเนาะนี่ไง ใช้ขีปนาวุธเนี่ยเจาะเข้าไปนะผม โอ้โหนี่เล่นแล้วอย่างฟินเลยครับผม โคตรจะฟินเลยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้บิววิวมันสามารถสมัครได้นะในโปรแกรมจำลองนะ แต่ก่อนมันสมัครยากมากนะเพราะว่ามันไม่มีเบอร์โทรของเรานะ66อ่ะ มันสมัครได้แต่มือถือจริงๆเลยครับผม เดี๋ยวนี้มันโอ้โหพัฒนาไปเยอะแล้วนะฮะ ไอ้ยะ เฮ้ย โอ้โหมั่วชิบหายเลยผม นี่ศัตรูอยู่ทางซ้ายนะฮะ นี่เขาให้ใช้อะไรก็ใช้ตามที่เขาบอกนะผมถ้าไม่ตายนะผม เฮ้ย โอ้โห สลับตำแหน่งได้ครับผม จากบนลงล่างนะโอ้โหงานดีมากเนี่ย โคตรสุดเลยนะผม ใครได้ลองนี่ถือว่า เป็นบุญของ <laughs> เป็นบุญของ ที่เราสร้างมานะฮะ ใครเข้าไม่ได้ก็หงุดหงิดนะฮะ ผมก็มีรีวิวก็อันเก่าอยู่แล้วนะฮะ พอดีเจอ ID เก่าพอดีเลยสบายนะ ยกเว้น QQ เนี่ยหาไม่เจอนะ ไปเยี่ยงเนี่ย ตูม ตูมไม่ตูม <laughs> โอ้โหภาพสวย cutscene แม่งโคตรแจ่มนะ ดู gameplay เพลินๆเลยนะครับผม <laughs> อยากเล่นแบบยาวๆเปิดระบบ ยาวๆเลยนะโอ้โหดูดิ เป็นบุญของมือที่ได้เล่นเนี่ย เดี๋ยวนะกำลังโหลดอยู่นะ กราฟิกมันอันนี้อะเนาะ สวยมากเนี่ยประมาณ3 จิกกว่าๆเลยนะผม เอาละ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อต้องกดข้างล่างครับผม นี่ตั้งชื่อนะผม ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะชื่อนี้ ไม่ได้ ก็ต้องเป็น เนี่ย ถ้าเล่นเกมจีนต้องชื่อนี้ M2 กากนะ ไม่ได้อีก เฮ้ยอะไรวะ งั้นก็เป็นภาษาจีนไปแล้วกัน <laughs> เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ โอ้โหเนี่ยนี่ลบภาคพื้นดินนะครับผมตะกี้เรา ลบบน อวกาศไปแล้วนะ ตะกี้บนฟ้าเนาะอันนี้ภาคพื้นดินนะครับโอ้ดูดิ โอ้โหอะไรจะขนาดเนาะเกมแม่งอย่างกับ PC นะผม มันไม่น่าจะเป็นเกมมือถือได้นะฮะ ผมว่าถ้ามือถือเครื่องน่าจะร้อนนะฮะ นี่แล้วก็เปลี่ยนตัวละครลงมาได้ด้วยอ้าวไม่ใช่หนูมีตัวเดียว อ๋อนี่เจ็ตสกีนะผมนี่หลบได้ฟืด อ๋อนี่ skill นะฮะโอ้โห อันนี้ skill โคตรแรงเอ้ยโอ้โหโดนแล้วผม เนี่ยเดี๋ยวรอ skill ขึ้น ไปเยี่ยงนะเรียบร้อย โห งานโคตรโหดนะฮะงานดีจัดนะฮะ แล้วมันลื่นด้วยนะครับผม มันแปลกใจตรงที่มันลื่นนะไม่ต้องต่อ VPN เลยนะฮะ ซีดเลย ซีดเลยงานนี้ อ้าวหุ่นพังนะฮะใครจะมาช่วยงานนี้ มาแล้วครับผมนี่โอ้โหกราฟิกสุดยอดจริงๆนะครับผม โอ้กระโดดขึ้นหุ่นใหม่โอ้หุ่นตะกี้พังอันนี้เข้ามาใหม่ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> หุ่นพังเปลี่ยนหุ่นได้ทันทีเลยครับผม นะฮะ ก็ หุ่นตัวนี้ก็น่าจะเก่งอะดูทรง หลบก่อนครับหลบหลบหลบนี่นะฮะฟันฟันฟันดอยก่อนนะฮะ ระวังตัวด้านหลังนะ นี่ฮะ แล้วก็วิ่งต่อนะครับผมปื๊ด ฟันตัวใหญ่ก่อนนะครับผม skill cooldown ทันยังครับผมโอ้โหหลบก่อนหลบก่อน นี่ฮะถ้าไม่ตายข้างบนเนี่ยนี่ไง โอ้โหเกมนี้ถ้าเปิดโอ้โหเปิด store ไทยนี่คือสุดยอดเลยนะ ผมว่าคนเล่นเยอะแน่ๆนะฮะ ทั้งภาพทั้งโอ้โหทุกอย่างเลย นี่ดัดหลบได้นะ skill เต็มฟันนะครับผม แตก นี่ยังไม่ได้ปรับภาพปรับเสียงปรับอะไร เอ้ามีอีกเหรอหนึ่งตัวเอาวิ่งไปก่อน โอ้โหยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะ นี่ฟันก่อแตกไปเลยนะผม โคตรเท่นะฮะ งานดีมากครับผม บอกได้เลยนะใครสมัครบีวิวไว้นะฮะ ได้เล่นแน่เกมนี้ นี่3ดาวง่ายๆเลยนะผม เฮ้ยโคตรมันทุกคน ใครมีบัญชีบีวิวนะในมือถือ โปรแกรมจำลองก็สมัครได้แล้วนะมันมี หมายเลขเบอร์บ้านเรา66แล้วนะฮะ ง่ายๆ นี่ หุ่นสีชมพูด้วยหวานแหววเชีย อันนี้มันสุดยอดแห่งเทคโนโลยีไซไฟเกมแห่งยุคเลยนะฮะสำหรับหุ่นยนต์ เจอเกมนี้ไปนะใครชอบสไตล์หุ่นยนต์นี่คือ แฟนคลับ Front Mission เก่าตั้งแต่สมัยเครื่อง Super Famicom นะฮะที่มีหัวโปนะฮะแผ่นดิส นี่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ โอ้โหงานโคตรแจ่มนะฮะ มาถึงแล้วของจริงนะฮะก็กดตรงนี้นะฮะ ตามที่เขาสอน โอ้โหมาถึงให้เปิดกระชาเลยครับผม แจกฟรี1ใบครับผม <laughs> น่าจะเป็นตัวแจกนะฮะ ดูฉากเปิดกระชา ลูดไปเลยครับปลื้ดนะฮะ โอ้โหมันเหมือนเกม PC เลยนะครับผมกราฟิกมันสุดยอดจริงๆนะ ไม่เสียเวลาได้ตัวไหน ว้าวน่ารักด้วยนะ tier A แต่ตัวละครสวยนะภาพ ขนาดงานลายเส้นยังสวยนะแล้วตัวละครจริงๆก็สวยกว่าอีกนะ <laughs> มีมิตินะผมภาพแจ่มมาก แล้วก็ไปด่าน 1-1 นะผม อันนี้ไม่มีใครช่วยเราแล้วนะ ต้องเล่นจริงนะอันนี้ เดี๋ยวลิงก์สมัคร BView เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยเนาะ เผื่อคุณอยากไปสมัครกันนะครับผม ไปดิครับรออะไรมี3ตัว ไป ลุยเจอแล้วหนึ่ง นะฮะ ฉากแม่งอย่างโคตรสวยนะ นี่บวกน้องคนนี้เข้ามานะ โอ้โห tier A 3ตัวเลยฮะ tier A ต้องเล่นเรื่อยๆครับเก็บเพชรเปิด กระชงกระชานะ โห อันนี้ skill อะไรไม่รู้โอ้โหโคตรแรง เปลี่ยนตัวได้นะ นี่ skill มีหมดเลย ไอ้เหี้ยดูไปก็ลกๆไงไม่รู้นะ ยิงเลเซอร์ ไปเยี่ยงนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวน้องคนนี้ดิ นี่ อ๋อ น้องคนนี้ยิงปืนนะฮะ ยิงปืน อันนี้ก็ยิงเลเซอร์เหมือนเดิมนะฮะ เพียงแค่เปลี่ยนหุ่นยนต์ โอเค ยิงเหมือนเดิม เข้าไปฟันนะฮะ เล่นตัวนี้ดีกว่า ยิงไกลได้ด้วย แล้วก็กด ulti นะครับผม อลังการล้านแปด โอ้โห ภาพแม่งโคตรเนียนนะฮะ เป็นไง โคตรมันนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อันนี้ต้อง stream เปิดระบบดูว่ามีอะไรบ้างเนาะ น่าสนใจมาก ยังไงก็ฝากร้านเติมเกมท็อปอัพด้วยนะฮะ ยังไงก็ไปเล่นกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม